mickeymouse ไม่ใช่ตัวการ์ตูนตัวแรกของดิสนีย์แต่กลับเป็นแมว ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม วอลต์ดิสนีย์ได้ลองทำการ์ตูนเพื่อเสนอขาย โดยใช้ชื่อว่า Alice Wonderland เรื่องราวของเด็กหญิงอลิสที่หลุดไปโลกของการ์ตูน และมีเหล่าตัวการ์ตูนออกมาคอยต้อนรับ โดยจุดเด่นของการ์ตูนเรื่องนี้คือการใช้ภาพคนจริง ผสมกับการวาดการ์ตูนแบบดั้งเดิม จึงได้รับการอนุมัติและสร้างเป็นซีรีส์ Alice Comedies ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ มีจำนวน ห้าสิบหก ตอน โดยยังมีอลิสในโลกการ์ตูนเหมือนเดิม แต่เพิ่มบทบาทของเจ้าแมวดำให้โดดเด่นขึ้น ในตอนที่ สิบหก ได้มีการเรียกชื่อจูเลียสออกมาเป็นครั้งแรก Julius the Cat มีบทบาทเป็นผู้ช่วยของอลิสในโลกการ์ตูน บุคลิกสุดทะเล้น กล้าหาญและเจ้าเล่ห์ มีลักษณะเป็นแมวสีดำ ยืนสองขาเลียนแบบท่าทางของมนุษย์ทำให้มันคล้ายกับ Felix the Cat ตัวการ์ตูนของแพทซัลลิวันที่กำลังออกฉายอยู่ช่วงเดียวกัน จนหลายคนมองว่าเป็นการลอกเลียนแบบ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ดิสนีย์ได้ร่วมงานกับ Universal Picture สร้างการ์ตูนเรื่อง Trolley Troubles และตัวละครใหม่ชื่อ Oswald the Lucky Rabbit ที่มีความเป็น original มากกว่าขึ้นมา แต่ด้วยปัญหาด้านสัญญา ดิสนีย์จึงเสียสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของตัวละคร Oswald the Lucky Rabbit ให้กับ Universal Pictures ในภายหลัง ดิสนีย์จึงปรับทิศทางใหม่ ต้องการสร้างจักรวาลของตัวเอง จึงได้ก่อกำเนิดเจ้าหนู mickeymouse ในปี หนึ่งเก้าสองแปด และมีชื่อเสียงจนถึงปัจจุบัน ต้นแบบของความสำเร็จอย่าง Julius the Cat ก็ค่อยๆ เลือนหาย กลายเป็นการ์ตูนที่แทบจะไม่มีใครจดจำ